Mid-Year Favorites รวบรวมของที่ชอบที่สุดในช่วงต้นปีมาแล้วค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ ปีนี้ Mid-Year Favorites มาเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าจิ๊บรู้สึกว่ามีหลายตัวมากที่ใช้แล้วชอบ และอยากจะรีบมาบอกต่อกับเพื่อนๆ แน่นอนว่าวิดีโอ Favorites ของเราเนี่ยจะไม่มีการรับสปอนเซอร์โดยเด็ดขาดค่ะ จะมีตัวไหนบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go แน่นอนว่าคนที่ทำ double cleansing triple cleansing อย่างเรานะคะ ต้องเริ่มต้นด้วย cleansing oil และตัวที่จิ๊บยกให้เป็นที่หนึ่งนะคะ หลายครั้งติดต่อกันแล้วเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้จาก Beplain ค่ะ อยากจะโชว์เนื้อมากนะคะ แต่ว่าเกลี้ยงจริงๆ ใครที่มีความคิดว่าเนื้อ oil นะคะ จะต้องหนา จะต้องหนา จะต้องเหนียว แล้วก็ล้างออกยากนะคะ อยากให้ลองมาใช้ตัวนี้ดู เขาเป็นเนื้อ oil นะคะ ที่มีความบางเบา กลิ่นของเขาอาจจะมีแบบกลิ่นเหมือนถั่วเขียวอ่อนๆนะคะ ไม่ได้เหม็นหืนเหมือนกับเนื้อ oil หลาย ๆ ตัวที่เราเคยเจอ นอกจากที่เขาจะช่วยในการล้างเมคอัพได้สะอาดมากๆนะคะ ตัวนี้เวลาผสมน้ำไปแล้ว emulsify กลายเป็นเนื้อน้ำนมเนี่ยเขาก็จะมีความล้างออกง่ายนะคะ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องของความอุดตันเลยเลย ทั้งที่ปกติอะเราเป็นคนที่ผิวอุดตันง่ายมาก อีกข้อหนึ่งนะคะที่จิ๊บป้ายยาแล้วก็ยกให้เป็นจุดเด่นของตัวนี้ตลอดเลยนะคะ ก็คือเขาเป็นตัวที่ล้างแล้วไม่แสบตาค่ะทุกคน สามารถใช้ในการนวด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  mascara นะคะ นวดแบบนวดจริงจังด้วยนะ ไม่ใช่นวดแบบโอ้ผ่านเล่นๆเฉยๆนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่แสบตา กับ oil ตัวอื่นอะจิ๊บยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆเนี่ยสามารถหาดูในคลิปอื่นของจิ๊บได้เลย ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่จิ๊บหันกลับมาทำ triple cleansing นะคะแล้วรู้สึกว่าผิวเราดีขึ้นมาก บอกไว้ก่อนนะคะว่าใครที่เป็นคนผิวแห้งง่ายนะคะ triple cleansing อาจจะไม่ได้เหมาะนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวอะแห้งลงกว่าเดิม แต่ด้วยความที่จิ๊บอะเป็นคนผิวหน้ามันง่ายมากนะคะ จิ๊บเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน perfect กับเราอะตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงฝนนะคะ เพราะว่าพายุเข้าแต่ว่าเราจะไปกันต่อ favorite ของจิ๊บยกให้เป็นตัวของ Bioderma Sensibio ค่ะ ตัวที่รับจบนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวอื่นไม่ได้ อ่อนโยนมากๆนะคะ เป็น micellar ที่จิ๊บอะใช้มาตั้งนานและตั้งแต่สมัยมัธยมอะทุกคนทำความสะอาดเมคอัพอะไรได้ดีนะคะ ใช้บริเวณรอบดวงตาก็ได้ ใช้ทั่วใบหน้าก็ได้ สิ่งที่จิ๊บชอบของตัวนี้นะคะ คือเวลาใช้เขาเช็ดหน้า เราจะไม่รู้สึกถึงความมัน บางครั้งอะเวลาเราใช้ micellar water ที่เขามีส่วนผสมอะไรผสมเข้ามาเยอะเนี่ย ความรู้สึกมันไม่ใช่ micellar water อะใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ต้องการ micellar water ที่มีความอ่อนโยนมากๆนะ จิ๊บแนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวสุดท้ายในหมวด cleansing ขอยกให้เป็นโฟมล้างหน้าจาก Beplain ค่ะ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ที่จิ๊บใช้มาสักพักใช้ทุกวันนะคะ แต่ยังเหลือเยอะอยู่ ลักษณะของเขาจะเป็นเนื้อครีมๆอย่างนี้นะคะ จิ๊บใช้แค่นิดเดียวนะทุกคน a little goes a long way เขาสามารถให้โฟมนะคะ ที่มีความแบบเข้มข้น แต่ว่าเป็นความเข้มข้นในระดับที่พอดีไม่ได้หนักหน้า เขาจะมีเม็ดสครับเล็กๆนะคะ ที่ปกติอะจิ๊บเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ physical scrub บนหน้าเลยนะคะ แต่ตัวนี้จิ๊บให้ผ่านเพราะว่าเขาไม่รู้สึกบาดผิวเลย คือถ้าเทียบกับโฟมล้างหน้าหลาย ๆ ตัวที่จิ๊บเคยลองนะคะ เป็นตัวที่จิ๊บอะใช้ในการวนๆทั่วหน้านะคะ และยังรู้สึกว่าพอล้างออกอะหน้าไม่แห้งตึง ให้ความชุ่มชื้นได้ดีทำความสะอาดได้ดีนะคะ กลิ่นของเขาจะมีความแบบมะพร้าวอ่อนๆนะคะ หอมๆ ตัวต่อมานะคะ เป็นตัวจิ๊บใช้หลังจากล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยทันทีเลยนะ Face Mist จาก เอ เอ็ม ที ค่ะ ตัวนี้เป็น Face Mist ที่เปลี่ยนมุมมองของจิ๊บกับ Face Mist เลย ใครเป็นคนผิวขาดน้ำนะคะ รู้สึกว่าหลังจากล้างหน้าไปแล้วเนี่ย ความชุ่มชื้นระเหยออกได้ง่ายนะคะ ให้มาลองใช้ Face Mist ดู สามารถเติมความชุ่มชื้นได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สะดวกสบายมาก แต่ face mist หลาย ๆ ตัวที่จิ๊บเคยลองใช้นะคะ รู้สึกว่าพอฉีดไปแล้วอะแป๊บ ๆ ความชุ่มชื้นก็หายไป แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่อย่างนั้น ล้างหน้าอาบน้ำอะไรเสร็จแล้ว แล้วจิ๊บสามารถฉีดเขา จากนั้นนะคะ ไปเป่าผมไปทำอะไรนู่นนี่นั่น กลับมาแล้วเนี่ยหน้ายังมีความชุ่มชื้นอยู่ ตัวนี้เขามีส่วนผสมหลายตัวนะคะ ที่ช่วยในการกักเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็มีนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะ ที่ช่วยเขาว่าสามารถซึมผิวได้ดีด้วย เห็นความละเอียดของละอองของเขาไหม ก่อนที่เราจะแต่งหน้าหลังจากเราแต่งหน้าระหว่างวันได้หมดเลย เพราะว่าเนี่ยเขาไม่ได้รบกวนเมคอัพด้วยนะคะ ตัวนี้จะใช้มานานแล้วนะคะ แต่ก็ยังเหลืออยู่นะ ชอบมากรักมาก ไม่รู้ว่าจะอวยกับเพื่อนๆยังไง เพราะว่าบางครั้งเวลาจิ๊บพยายามจะอธิบายเรื่อง face mist อะจิ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับกำลังอธิบายน้ำแร่หรือเปล่า ตัวนี้มันไม่ใช่แค่น้ำแร่ทุกคน เขามีส่วนผสมของ skincare นะคะ ที่ช่วยในการบำรุงผิวจริงๆ เขาก็มีส่วนผสมนะคะ ที่ช่วยในการทำให้ผิวของเราอะดูมีความมีชีวิตชีวามากขึ้น กระจ่างใสมากขึ้นด้วย category ต่อมานะคะเป็น เอ็ม วี พี ของจิ๊บในปีนี้เลย นั่นก็คือน้ำตบค่ะ ตัวแรกที่จิ๊บอยากจะแนะนำนะคะ เป็นตัวที่จิ๊บใช้แล้วจิ๊บรู้สึกว่าจึ้งจริง ๆนะคะ มาจาก Eucerin ค่ะทุกคน เป็นน้ำตบสูตรใหม่นะคะของ Line Spotless Brightening ของเขา สูตรใหม่เนี่ยเขาจะมีการใส่ Thiamidol มาด้วยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นสารขึ้นชื่อของทาง Eucerin เลยว่าเขาสามารถช่วยในการลดพวกฝ้ากระจุดด่างดำพวกรอยอะไรต่างๆ ได้ดีมาก เอาจริงๆปะจิ๊บใช้แล้วจิ๊บอึ้งทึ่งเป็นตัวที่จิ๊บเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างรวดเร็ว ตัวเนี้ยจิ๊บใช้ไปประมาณ สอง อาทิตย์นะ แต่ว่าใช้แบบเช้าเย็นนะคะ แล้วจิ๊บก็สังเกตเห็นถึงความแตกต่างว่าเฮ้ยพวกรอยสิวรอยอะไรของเรา ความไม่สม่ำเสมอของสีผิวมีความจางลงไวขึ้น อีกอย่างที่จิ๊บสังเกตจากตัวนี้ได้นะคะ ก็คือเรื่องของความกระชับขึ้นของรูขุมขนค่ะ มีทั้งส่วนผสมที่ช่วยในการควบคุมความมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็เติมความชุ่มชื้น ซึ่งสองส่วนนี้นะคะ จะช่วยในการทำให้ผิวของเราอะดูมีความเนียนละเอียดนะคะ อิ่มน้ำนะคะ อิ่มฟูขึ้นมา รูขุมขนก็จะดูกระชับขึ้นเหมือนกัน อย่างเดียวที่จิ๊บรู้สึกว่ากับตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีกลิ่นน้ำหอมที่ค่อนข้างแรงค่ะ เราไม่ได้แพ้นะ แต่แค่เป็นความรู้สึกที่เวลาเราใช้ทีไรแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้กลิ่นน้ำหอมมันแรงจังเลย แต่ถ้านอกจากนั้นเนี่ยทุกอย่างของเขาคือดีมากถูกโฉลกกับเรามากนะคะ ทางเนื้อของเขานะคะ เวลาทาลงไปบนผิวอ่ะเขาจะซึมไวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมีความเหมือนเย็นขึ้นหน่อยๆ น้ำตบอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มาแรงแซงโค้งของจิ๊บมากในช่วงนี้จะมาจาก Numbuzin ค่ะ ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมนะคะของสมุนไพรหลายชนิด ที่จะมาช่วยในการปลอบประโลมผิว ช่วยในการเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวของเรานะคะ มี skin barrier ที่แข็งแรงขึ้น สัมผัสในการใช้ของเขามันดีมากทุกคน เพราะเนื้อของเขานะคะ เหมือนกับแค่เป็นน้ำนะ ที่แบบเย็นๆ สบายๆ ปุ๊บเข้าไปนะคะ ปลอบประโลมผิวได้ดีมาก เป็นตัวที่ช่วยในการเติมความชุ่มชื้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ และเป็นตัวจิ๊บอะชอบใช้ในการ layer มาก จิ๊บรู้สึกว่าพอทำอย่างเนี้ยผิวมันเหมือนกับมีความชุ่มชื้นมาจากข้างในจริง ๆ ใครนะคะที่กำลังหาน้ำตบที่มีความอ่อนโยนเน้นในเรื่องของการปลอบประโลมผิวลดความแดง ลดความแบบผิวแพ้ง่ายอะไรประมาณเนี้ยอยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดในหมวดนี้นะคะ ยังไงก็ต้องยกให้ Cosrx ค่ะ เป็นตัวที่จิ๊บเคยป้ายยากับเพื่อนๆไปบ่อยมาก มีส่วนผสมของเพปไทด์หกชนิดค่ะ ซึ่งแต่ละตัวที่เขาเอามาใส่นะคะ จะเป็นตัวที่มีการผ่านการวิจัยการรับรองอะไร เป็นตัวที่ชื่อดังว่างั้น และเพปไทด์จากเขาเป็นโปรตีนหน่วยย่อยนะคะ มีความอ่อนโยนมาก หลายๆคนน่าจะใช้ได้โดยไม่มีปัญหาเลย ส่วนตัวจิ๊บอะไม่เรียกว่าเขาแบบเด่นด้านไหนเป็นพิเศษทุกคน แต่เหมือนกับเขาว่าช่วยในการดูแลผิวแบบองค์รวม พอใช้ไปเรื่อยๆนะ ทั้งเรื่องของความชุ่มชื้น ความแข็งแรงของผิว ความเรียบเนียนกระชับอะไรของผิวอะก็คือเขาทำได้อะและจิ๊บรู้สึกว่าเป็นตัวนะคะที่ในระดับราคาของเขาอะหาได้ยากมากๆนะที่เพื่อนๆจะสามารถได้เพปไทด์นะคะหลายชนิดขนาดนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นข้อดีของตัวนี้คือเขาเป็นตัวที่มาเสริมทับกับ skincare อื่นๆได้ดีมากวิตามินซีเรตินอลหรือว่าสารหลายๆตัวที่ปกติจะจับคู่ยากนะคะ ตัวนี้ก็ยังเข้าไปอยู่ใน routine ได้ ต่อมานะคะมาที่โหมดของเซรั่ม ampoule กันบ้างดีกว่า ตึง Skin หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ หรือว่า Skin Chonsa ตัว original ของเขาค่ะ เรียกว่าเป็นตัวที่ทำให้แบรนด์นี้ดังขึ้นมาเลยก็ว่าได้ สารเด่นของตัวนี้นะคะก็คือ Centella ค่ะ เป็นส่วนผสมที่จิ๊บ love สุดๆใน skincare นะคะ เพราะเขาช่วยได้หลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเติมความชุ่มชื้น การปลอบประโลมผิว ช่วยลดอาการระคายเคืองแพ้อะไรต่างๆทำให้ skin barrier แข็งแรงนะคะ ช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจน เรียกว่าทำได้หลายอย่างมาก แต่จุดเด่นของตัวนี้นะคะ ที่จิ๊บยกให้เป็น number one Centella Serum ในใจของจิ๊บนะ คือเนื้อของเขาดีมากทุกคน เป็นเนื้อนะคะที่มีความบางเบามากๆ เหมือนกับน้ำ พอทาไปแล้วนะคะ ซึมผิวไวมาก ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนใบหน้า ให้ความชุ่มชื้นได้ดี พอใช้อะจิ๊บรู้สึกว่าผิวนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นตัวที่รู้สึกว่าผิวอะมีความเรียบเนียนขึ้นนะคะ กระชับขึ้น อิ่มฟูขึ้น เรื่องของความแบบผิวแพ้ง่าย แสบแดงอะไรพวกเนี้ยของจิ๊บดีขึ้นมากๆ สมกับกระแสสมกับความไวรัลของเขาจริงๆ ใครที่อยากได้เรื่องของความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แต่ว่ายังอยากได้เรื่องของการปลอบประโลมผิวอยู่ด้วย จิ๊บอยากจะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ จาก Numbuzin ค่ะ สารเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นตัว pantothenic นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยในการเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดี นอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมที่ช่วยในการ balance ระดับน้ำแล้วก็น้ำมันในผิวของเราด้วย เหมาะมากๆสำหรับคนที่ผิวมันผิวมันขาดน้ำนะคะ แล้วก็ยังอยากได้เรื่องของความชุ่มชื้น ลักษณะจะเป็นเจลเจลนะคะ แต่ว่าพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยก็ยังมีความแตกตัวได้ง่ายซึมไวนะคะ เคลือบเคลือบผิวอยู่หน่อยหนึ่ง แต่เป็นความเคลือบเคลือบผิวที่คนหน้ามันง่ายอย่างจิ๊บคนที่ไม่ชอบความหยาเยิ้มบนหน้าอย่างจิ๊บยังสามารถใช้ได้ เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะคะ พอใช้ไปเรื่อยๆ เรื่องของความแข็งแรงของผิวทุกคนมันดีขึ้น นอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมของ niacinamide นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสและก็เรื่องของสิวได้ด้วย แล้วก็เป็นตัวที่อ่อนโยนทั้งคู่เลยนะจิ๊บว่าเขาน่าจะเข้าไปใน routine ของหลายๆคนได้เลยค่ะ หมวดต่อมานะคะ ขอมาที่หมวด toner pad บ้างค่ะ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ Numbuzin ค่ะ เป็นตัวที่เด่นในเรื่องของการปลอบประโลมได้ดีมาก สิ่งที่จิ๊บชอบทำนะก็คือจะแช่เขาไว้ในตู้เย็นนะคะ จากนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าอุณหภูมิผิวมีความร้อนสูงขึ้นนะคะ หรือช่วงไหนที่รู้สึกว่าผิวอักเสบ ผิวแดง แสบคัน หรือว่าช่วงที่สิวขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการลดเรื่องของความระคายเคืองความอักเสบอะจิ๊บก็จะแปะเขาไว้เลยนะคะ เหมือนกับมาสก์พวกอาการเนี่ยก็จะดีขึ้น ทางแบรนด์เขาเคลมว่าสีขาวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็สีเขียวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมนะคะ แต่ส่วนตัวจิ๊บจิ๊บรู้สึกว่าเขาก็แช่อยู่ในน้ำยาตัวเดียวกันในกระป๋องของเขานะคะ มันน่าจะไม่ต่างกันมาก และตัวนี้นะคะเป็นแผ่นแมสที่แบบชุ่มชื้นฉ่ำมากนะคะ คือเขาให้น้ำยามาแบบเยอะสุดๆ แล้วเวลาใช้นะเพื่อนๆสามารถแยกเขาออกมาเป็น สอง ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแบบแปะทั้งหน้าแบบ สี่ จุดอย่างเงี้ย ก็ใช้แค่ สอง แผ่นก็พอ ช่วยในการเติมความชุ่มชื้นก่อนที่จะแต่งหน้าได้ดีมาก จิ๊บรู้สึกว่าเวลาเราแต่งหน้า มันมีความแบบติดทนมากขึ้น เพราะว่าหน้าไม่ได้มีความแห้งมาจากข้างใน toner pad ตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็น my old favorites แล้วก็เหมือนกับเพิ่ง rediscover เขาอีกรอบนะคะ Needly ค่ะทุกคน ต้องยกเขาให้เป็นแบบ number one ในการผลัดเซลล์ผิวของจิ๊บเลยนะคะ เขาเป็น toner pad ที่ผลัดเซลล์ผิวได้โดยไม่ทำให้ผิวแห้งตึงลงเลยค่ะ หลาย ๆ ตัวนะที่เวลาเราใช้พวกผลัดเซลล์ผิวอะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันเหมือนกับมีความแห้งลอก แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ไม่มีปัญหานั้นเลยสำหรับจิ๊บนะเพราะจิ๊บรู้สึกว่าเขาเป็นตัวที่ความชุ่มชื้นได้แบบถึงมากๆ มีส่วนผสมของพวกกรดนะคะ ที่จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน แล้วก็ช่วยในการลงลึกเข้าไปทำความสะอาดในรูขุมขนด้วย ตัวในด้านหนึ่งของแผ่นนะจะมีความเป็นปุ่มๆนะคะ ด้านเนี้ยจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวได้ดีมาก แล้วก็ด้านเนี้ยจะเป็นแบบเรียบๆนะคะเราผลัดเซลล์ผิวจากด้านนี้ก่อน แล้วใช้ด้านเนี้ยในการเช็ดปิดท้ายทีหลัง แล้วเวลาจิ๊บใช้เขาจิ๊บรู้สึกว่าผิวจะมีความเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็การผลัดเซลล์ผิวที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยในการทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้พวกแบบเซลล์ผิวเก่าที่แบบตายแล้วบนหน้าของเราอะไรเนี่ยหลุดลอกออกไป พวกรอยพวกเนี้ยก็จะจางลงไวขึ้น เราขาดมอยส์เจอไรเซอร์ไม่ได้เลย ตัวที่จิ๊บอยากจะแนะนำจริงๆ มาจาก numbuzin อีกแล้วค่ะ ตัวนี้ส่วนผสมเด่นของเขาเป็นตัว pantothenic เหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ดูเนื้อเขาก่อน เขาจะมีความแบบเป็นเจลเจลอย่างนี้นะคะ เกลี่ยง่ายมาก ทั้งซึมผิวด้วย และมีความเคลือบผิวด้วย การเคลือบผิวของเขาจะเหมือนกับช่วยในการกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวนะคะ แต่เขาเคลือบผิวในระดับที่แบบไม่ได้เยอะไปอะทุกคน เขาจะเป็นแค่เหมือนกับเจลบางๆ ประมาณนั้น ถ้าใช้ในช่วงตอนกลางวันนะคะ จิ๊บก็จะไม่ได้ใช้เขาในปริมาณที่เยอะเท่าไหร่ ส่วนตอนกลางคืนอะจิ๊บก็จะใช้เขานะคะ เหมือนกับโบกเป็นคล้ายๆกับ sleeping mask ไปเลย ตื่นเช้ามาหน้าก็ยังมีความชุ่มชื้นนะคะ เต่งตึงดูอิ่มฟูเหมือนกับเรานอนมาแล้ว สิบสอง ชั่วโมง แต่สำหรับใครที่อาจจะเป็นคนผิวแห้งเป็นพิเศษจิ๊บแนะนำว่าอาจจะยังหาอีกตัวหนึ่งที่เนื้อเขาอาจจะมีความหนักขึ้นมาหน่อยในการเคลือบปิดผิวอีกรอบตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกัน และอย่างที่บอกนะว่า pantothenic นะคะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้ดี ช่วยในการปลอบประโลมได้ดี ช่วยในการเสริมสร้างปราการผิว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายจริงๆ ต่อมาขอมาที่หมวด hair care บ้างนะคะ แล้วก็มีตัวเดียวเลยที่จะมานำเสนอหลังจากที่จิ๊บย้อมผมหลายรอบเหลือเกิน รู้สึกว่าผมมีความแห้งลงมากนะคะ ตัวนี้มาช่วยมากๆ เป็นทรีทเมนต์ผมนะคะ ที่ตอนนี้จิ๊บใช้แทนครีมนวดไปเลยทุกคน เพราะว่าจิ๊บอยากให้แบบทุกครั้งที่สระผมเราจะได้ใช้เขา คือทรีทเมนต์หลายๆตัวจะต้องมีการแบบนวดแล้วก็แช่ไว้นะคะ ไม่ชอบเลยเวลาต้องรออะไรพวกนี้นะคะ เราเป็นคนที่แบบอยากทาปุ๊บแล้วก็ล้างออกเลยประมาณนั้น ทางแบรนด์เขาเองก็แนะนำว่าให้ทิ้งไว้แบบประมาณ สาม นาทีนะคะ แต่ส่วนตัวจิ๊บก็ไม่ได้ทิ้งถึง สาม นาทีอะแต่พอล้างออกก็ยังรู้สึกว่าผมนุ่มอยู่นะคะ และถ้าสมมติว่าทิ้งถึง สาม นาทีจริงๆ ผมจะยิ่งนุ่มขึ้นไปอีก กลิ่นของเขาทุกคนเป็นกลิ่นที่แบบหอมมาก หอมนวลหอมละมุนนะคะ มีความเป็นแป้งเด็ก มีความเป็น powdery หน่อยๆนะคะ ติดทนยาวนาน ข้ามวันข้ามคืน หอมจนแบบคนทักอะทุกคน หมวดต่อมานะคะ ขอมาที่ body care บ้าง ซึ่งตัวแรกที่อยากจะพูดถึงเป็นตัวที่เพื่อนๆ น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือตัว body scrub นะคะจาก Dove เนื้อของจะมีความแบบ moisturizing มากนะคะ คล้ายๆกับโลชั่น แต่ว่ามีเม็ด scrub อยู่ในโลชั่นนั้น เนื้อของเขาค่ะ จะเกาะผิวกับเราได้ดีมากทำให้เวลาเรา scrub อะเขาไม่ค่อยผกเปื้อนเลอะเทอะเท่าไหร่นะคะ นอกจากนี้นะคะ เวลาล้างก็ล้างออกได้ง่ายด้วยเหมือนกัน เป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่ากำลังพอดี คือไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป รู้สึกว่ายังได้ scrub ผิว แต่ก็ไม่รู้สึกว่าบาดจนผิวเจ็บ และตัวนี้เป็นกลิ่นที่หอมมากทุกคน fruity นะคะ แล้วก็มีความวานิลลาหน่อยๆ คือชื่อแบบสมความแบบชื่อไอศครีมมากๆ เป็นตัวที่หลังจากใช้นะคะจะรู้สึกว่าผิวมีความนุ่มลื่นขึ้นนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นด้วย เห็นตัวนี้เขาบอกว่าไวรัลในหมู่พิศาจีนด้วยนะคะโลชั่นจาก Eucerin ค่ะ อยู่ใน line spotless brightening ของเขาเหมือนเดิม แล้วก็เป็นตัวที่มี Thiamidol ใส่เข้ามาด้วยนะคะ สิ่งที่ชอบมากของตัวนี้ก็คือเนื้อของเขาคือดีมากทุกคน เป็นเจลอย่างเงี้ยได้เห็นความแบบเกลี่ยง่ายของเขาปะเกลี่ยแล้วซึมผิวเลยไวมากๆนะคะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวมีความชุ่มชื้น พอเซ็ตตัวแล้วแล้วก็ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ และที่สำคัญนะคะจิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บเห็นผลเรื่องของความกระจ่างใสจากตัวนี้จริงๆ พวกรอยที่ปกติอาจจะเป็นคนแบบเป็นรอยง่ายนะคะ เขาจางลงได้ไวมากๆ อ่าในหมวดของกันแดดนะคะ ตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วก็พูดถึงบ่อยมาก ก็คือตัว Beauty of Joseon จนแล้วจนรอดจิ๊บก็ยังกลับมาตายรังที่ตัวนี้นะคะ เขาเป็นกันแดดแบบ chemical นะคะ ที่มีความอ่อนโยนมาก ผ่านการทดสอบทั้งแบบ in vitro แล้วก็ in vivo แล้วนะคะ เป็นกันแดดที่เหมาะมากๆกับคนที่ผิวมันขาดน้ำอย่างจิ๊บนะคะ เพราะเขาเป็นเนื้อเจลใช่ไหมเกลี่ยอย่างรวดเร็วนะคะ ซึมผิวไวมากแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดี ใครเคยใช้ตัวของ Beauty of Joseon แล้วแบบรู้สึกว่าตัวนั้นอะมีความแบบเหนอะหน้าไปอาจจะวาวไปหรือว่าเหมาะกับผิวแห้งมากกว่า ใครที่ผิวมันนะคะ ลองมาใช้ตัวนี้ดู เป็นกันแดดที่ใช้เดี่ยวๆนะคะ ก็ให้ผิวสวยผิวดูมีความแบบเล่นแสงแบบวาวเบาๆนิดเดียวนะคะ ไม่ใช่ความหนึบเยิ้ม และก็ยังเป็นกันแดดนะคะ ที่ใช้ใต้เมคอัพได้สวยเหมือนกัน คือเป็นตัวที่ไม่ได้รบกวนเมคอัพ บางคนบอกว่าตัวเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องของแบบความเป็นขุยอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ส่วนตัวจิ๊บนะคะ คือจิ๊บไม่เคยเจอปัญหาเรื่องการเป็นขุยอะไรของเขาเลยมันอาจจะขึ้นอยู่กับทั้งสภาพผิวแล้วก็แบบพวก skincare ที่เราใช้ การเตรียมผิวของเราก่อนการใช้กันแดดด้วยแหละ ต่อมาที่หมวดของเมคอัพนะคะ เราจะไปอย่างรวดเร็ว cushion ที่ยืนหนึ่ง หลาย ๆ ครั้งที่มีคนบอกว่าพี่จิ๊บคะทำไมคลิปนี้ผิวใสจังเลยนู่นนี่นั่นน้องตัวนี้ เป็นตัวที่ให้ความปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่บนหน้าเนี่ยรู้สึกบางเบา ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่รู้สึกว่ามีอะไรแบบหนึบหนึบดึบดึบอยู่บนหน้านะคะ คือจิ๊บแบบเป็นคนที่ไม่ชอบเลยเวลาเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับมีอะไรเคลือบผิวอยู่ แต่ตัวเนี้ยเป็น cushion ที่จิ๊บสามารถใช้ได้ สามารถทาแล้วก็แบบทิ้งไว้นานๆหลายชั่วโมงได้นะคะ โดยไม่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะถอดเขาออกแล้ว เป็น cushion ที่คนไม่ชอบใช้ cushion อย่างจิ๊บยังใช้ได้สำหรับจิ๊บนะคะ การควบคุมความมันของเขาก็ไม่ได้แบบระดับที่แบบไม่มีน้ำมันออกมาเลยนะ ระหว่างวันยังมีน้ำมันออกมาบ้าง แต่เป็นตัวที่แบบพอน้ำมันออกมา มันสวยอะทุกคน ให้ผิวที่สวยให้ผิวที่ดูแบบมีความเล่นแสงนะคะ ไม่ได้หยาเยิ้มเกินไป และเป็นตัวที่จะไม่เคยเจอปัญหาการเป็นขุยเป็นคราบลอกอะไรของเขาเลย เป็น cushion ที่จิ๊บรู้สึกว่าใช้กับอากาศประเทศไทยรอดนะคะ การปกปิดของเขาสำหรับจิ๊บถือว่าแบบ medium ก็แล้วกันนะ ก็ยังมีการปกปิดที่ดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตึบจนรู้สึกว่าหน้าไม่เป็นธรรมชาติ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า finish ผิวเป็นยังไง ไปดูในคลิปหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมาได้เลย เพราะว่า จิ๊บใช้แต่ cushion ตัวนี้ในการถ่ายงานจริงๆ แป้งจาก carslan แป้งที่จิ๊บ love แล้วก็ยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจของจิ๊บตอนนี้ ที่จิ๊บใช้นะคะ เป็นรุ่นคุมมันสีม่วงนะ หน้ามีความแบบนวลเนียนมากเหมือนผิวใส่ฟิลเตอร์นะคะ แต่ไม่หลอกตา เพื่อนๆที่เคยใช้แป้งสีม่วงบางยี่ห้อนะอาจจะเข้าใจเวลาจิ๊บพูดว่าวิพอทาแล้วแบบหน้าเทา มันสว่างแบบดูหลอกอะดูไม่ใช่นะคะ แต่ตัวเนี้ยเป็นความสว่างที่แบบกำลังพอดี เป็นความสว่างที่มีความแบบโปร่งแสงเกินไปกับผิวนะคะ คุมมันในระดับที่แบบหน้ากำลังสวยนะคะ ไม่ได้แห้งเกินไปทุกคน เพราะถ้าสมมติว่าแห้งเกินไป คนที่ผิวมันขาดน้ำอย่างจิ๊บนะคะ ระหว่างวันอะมันอาจจะมีความรู้สึกแบบเป็นขุยๆหรือหน้าแห้งลอกได้นะ แล้วเป็นตัวที่แบบช่วยในการกันน้ำกันเหงื่อได้ด้วย เคยทำทดสอบในเรื่องของแบบการเล่นน้ำสงกรานต์อะไรพวกนี้ เอาหน้าจุ่มสระแล้วแล้วเฮ้ยทุกคนแป้งคือไม่เป็นคราบ ตัวนี้เขาจะมีตะข่ายนะคะทำให้แป้งของเขาเนี่ยเวลาออกมาอนูจะเล็กมากๆนะคะ แล้วก็พับดีมากทำให้ผิวเนียนมากเหมือนใส่ฟิลเตอร์นะคะ เอาจริงๆป้าไม่รู้จะอวยแป้งอะไรได้ขนาดนี้ แล้วด้วยความที่ปกติค่ะจิ๊บก็จะมีงานแบบรีวิวมาเรื่อยๆใช่ปะแล้วก็จะมีของให้แบบมาทดลองเรื่อยๆ ถ้าเป็นตัวที่จิ๊บไม่ได้ชอบจริง ๆ หรือว่าไม่ได้อยากจะใช้ซ้ำจริงๆอะมันก็ไม่มีเหตุผลที่จิ๊บจะต้องซื้อมาอีกรอบอะแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ยังไม่หมดแต่จิ๊บกดมาแล้ว mascara จาก canmake ค่ะ ตัวนี้เป็น mascara ที่คนเห็นในคลิปสงกรานต์ของจิ๊บแล้วทักเลยว่าพี่จิ๊บคะ mascara อะไรทำไมมันเด้งจังเลย ทนสุดๆนะคะ จิ๊บเอาหน้าจุ่มน้ำประมาณ สามสี่ รอบ ยังงอนโค้งสวยนะคะ เป็นหัวหวีที่หลายๆคนน่าจะรู้สึกว่ามันดูธรรมดาจังเลย มันจะงัดขนตาขึ้นไหมคะ มันจะให้แบบ volume ให้อะไรไหม ไปลอง เป็นตัวที่จะทำให้ขนตาของเราอะแผ่นะคะ โค้งงอนสวย แล้วเขาเคลือบขนตาได้ดีมากนะ จิ๊บอะจะใช้ในสถานการณ์ที่จิ๊บรู้ว่ามันจะต้องเผชิญกับอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่อาจจะไม่ปกติ อย่างเช่นอะน้ำเอยแดดเอยเหงื่อเอยอะไรประมาณเนี้ย หรือวันไหนที่จิ๊บอยากให้ mascara แบบติดทนเป็นพิเศษนะคะ จิ๊บจะใช้ตัวนี้เลย หมวดสุดท้ายของเมคอัพที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของพวก lip tint ค่ะทุกคนเปียรุ่น mukbang edition ค่ะ mukbang นะคะ ตามชื่อของเขาก็คือเป็นรุ่นที่ออกมาสำหรับสายกินแซ่บทุกคน ใครที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ปากซีดง่าย ลิปหลุดง่ายระหว่างวันนะคะ จิ๊บอยากแนะนำให้ลองรุ่นนี้ เขาจะมีทั้งรุ่น matte แล้วก็รุ่นวาวนะคะ ตอนนี้จิ๊บมีอยู่อ่ะจะเป็นรุ่น matte นะคะ แต่จิ๊บกดสั่งรุ่นวาวมาแล้วด้วยทุกคน คือชอบขนาดนั้น ตัวนี้จะเป็นสี ศูนย์สอง นะคะ เป็นหนึ่งในสีที่ขายดีของรุ่นนี้เลย เป็น matte ที่ไม่แห้งเกินไปทุกคน ปกติเป็นคนที่ใช้ลิป matte ไม่ได้เลย ปากลอกง่ายมาก ปากแห้งระหว่างวันได้ง่ายมากนะคะเขาสบายปากอะเป็น matte ที่แบบนวลเนียนนะคะ แล้วก็แนบสนิทกับปากได้ดีมาก คือเพื่อนๆเคยเจอลิป matte แบบเวลาเราทาแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นฟิล์มเคลือบๆไว้ข้างบนปะตัวเนี้ยไม่ใช่ ตัวนี้เหมือนกับพอทาไปนะคะ เขาจะกลืนแล้วก็แนบสนิทกับเนื้อปากของเราเลย อืมลองเติมให้ดูนะคะ เป็นสีที่สวยมาก เป็นสีชมพูที่จะรู้สึกว่าหลายสีผิวน่าจะใช้ได้ค่ะ เออแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่เป็น warm tone น่าจะชอบเขาเป็นพิเศษ แล้วกลิ่นหอมเลยทุกคน กลิ่นแบบเหมือนขนม เพิ่งสังเกตว่ามาจากเปียเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ทุกคน และดู จำนวนสีที่จิ๊บมีของเขานะคะ อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดที่จิ๊บมีด้วยนะ เพื่อนต้องเห็นแล้วว่าจิ๊บแบบชอบรุ่นนี้ขนาดไหน รุ่นฉ่ำวาวของเปียที่เป็นรุ่นดังของเขาเลย เปลี่ยน packaging แล้วก็เลยมาเป็น packaging นี้นะคะ เขาอะโดดเด่นในเรื่องความฉ่ำวาว และก็ยังมีความติดทนอยู่ค่ะ คือจิ๊บรู้สึกว่าสิ่งที่เปียทำได้เก่งมากนะคะ คือลิปของเขาไม่เยิ้มทุกคน ไม่หนึบไม่เหนอะไม่หนักนะคะ ต่อให้เป็นลิปที่ฉ่ำวาวขนาดไหนนะคะ ก็ยังมีความแนบสนิทไปกับปากได้ดีอยู่ สวยมาก ส่วนตัวจิ๊บจิ๊บชอบกลิ่นตัวนี้มากกว่านะคะ มันจะมีความขนมมากกว่า ตัวนี้ก็กลิ่นหวานๆนะ แต่เป็นหวานแบบมันไม่ได้หวานนัวอืม <laughs> อ่ะเดี๋ยวจิ๊บจะลอง swatch ทุกสีที่จิ๊บมีอยู่ให้ดูนะคะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นความฉ่ำของเขานะคะ แล้วตัวข้างบนก็จะแบบเป็นลิปแบบ matte อ่ะเดี๋ยวเรื่องของความติดทนเนี่ยจิ๊บจะลองใช้ micellar water นะคะ จิ๊บจะถูแบบจริงจังนะทุกคน ปุ๊บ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 ให้ดูนะคะ ปุ๊บ อ่ะ ขนาดนี้คือ micellar นะคะ อีก สองอย่างที่จิ๊บพูดถึงนะคะ จะอยู่ในหมวดหมู่ของ tools ค่ะทุกคนที่จิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีแล้วชีวิตดีเหลือเกิน เหมาะมากกับช่วงนี้นะคะ พัดลมพกพา เป็นตัวที่ช่วยในการทำให้พวก skincare เซ็ตผิวได้ดีมาก ฟังเสียงระดับลมของเขาก่อน แผ่นทำความเย็นของตัวเนี้ยเลิศมาก คือเขาเย็นถึงขั้นที่แบบเป็นเหมือนไอน้ำมาเกาะขึ้นมาเลยนะคะ เวลาเราแบบใช้ skincare หลาย ๆ ครั้งนะคะ ความเป็นขุยเอยหรืออะไรเอยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะ skincare ของเราอาจจะยังซึมผิวได้ไม่ดีพอค่ะ การที่เรามีตัวเย็น ๆ พัดลมเนี่ยแรงลมนะคะ มาช่วยวูบแล้วก็ทำให้ skincare ซึมสู่ผิวได้ดีขึ้นนะ ความหนาความเหนอะความหนักความเป็นขุยอะไรพวกเนี้ยก็จะดีขึ้น คือที่ผ่านมาจิ๊บก็ใช้เป็นพวกแบบพัดอะพัดมืออะทุกคน แต่จุดเด่นของตัวเนี้ยคือเขาอะช่วยในการปลอบประโลมผิวได้ดีมาก ด้วยความที่ของเขาอะมีความเย็นเข้ามาเสริมด้วยนะคะ เวลาที่เราแบบมีอาการพวกแบบผิวอักเสบ ผิวบวมแดงอะไรพวกเนี้ยมียุงกัดที่หน้าแก้มนะคะ คือหน้าเหมือนหน้าแก้มบวมขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ เป็นแบบรอยยุงคือบวมจนตกใจอะล้างสบู่ล้างอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อย ใช้ตัวนี้นะคะ ในการโปะไป แล้วก็โปะทับไปอีกที ความบวมความแดงอะไรของเราอะคือลดลงเร็วมากจนจิ๊บแบบเฮ้ยเขามีหน้าที่อย่างนี้ได้ด้วย เอาจริงๆ ถ้าสมมติว่ามันแค่ช่วยในการทำให้ skincare ซึมสู่ผิวได้เร็วขึ้นอะใช้พัดมือแทนก็ได้สำหรับจิ๊บอะจิ๊บจะไม่เอามาแนะนำเพื่อนๆจิ๊บจะไม่บอกว่าเป็น favorites นะคะ แต่ด้วยความที่เขาอะมีเรื่องของการทำความเย็นมาเสริมด้วยจริงๆอะจิ๊บรู้สึกว่ามัน work มากๆ มันดีกว่าการเอาแบบน้ำแข็งทั้งก้อนมาประคบหน้าเพื่อนๆเข้าใจปะอันนั้นมันก็จะแบบไม่ค่อยได้hygiene เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้แผ่นทำความเย็นของเขาอะเราก็สามารถใช้แอลกอฮอล์อะไรเช็ดได้เนี่ยเอามาแนบหน้าอะไรพวกเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นการใช้หลักการที่ถูกเลยของเขาหรือเปล่านะ แต่เป็นสิ่งที่จิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บทำและมัน work กับผิวจิ๊บจริงๆ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของวันนี้นะคะ ใครอยู่ถึงตอนนี้บ้างอ่ะให้เทียบกับขนาดฝ่ามือของจิ๊บนะคะ เขาเป็นขาตั้งกล้องที่พกพาสะดวกมาก แล้วก็เขาจะมีkeychain อย่างนี้มาให้เลย ก็คือเป็นตัวที่สามารถห้อยกระเป๋าอะไรได้เรียบร้อย คือวิธีประกอบอะไรของเขามันไม่ได้ยากอะทุกคน หมุนอย่างนี้นะคะ ตึ๊บ อย่างนี้ก็สามารถใช้เสียบโทรศัพท์อะไรได้เลย นี่ยืดได้ยาวอยู่นะเวอร์ชั่นที่แบบกำลังพอดีนะคะสำหรับคนที่อยากถ่ายอะไรแบบตั้งโต๊ะถ่าย สามารถทำเป็น selfie stick ได้นะคะ ต่อให้ไม่ใช่ content creator อยากจะหาแค่ตัวที่พกพาสะดวกนะคะ เอาไว้ตั้งถ่ายรูปนู่นนี่นั่น มันก็ work อะอ่ะ แล้วตรงนี้นะคะเขาดึงออกมาได้ มีระบบบลูทูธถ่ายรูปอะไรได้เรียบร้อยนะคะ อาจจะไม่ได้แบบ number one เลิศเลอแบบเป็นเหล็กเป็นอลลอยหรืออะไรมากมาย แต่สำหรับจิ๊บคือ มันเป็นน้ำหนักที่กำลังพอดี เหมาะกับการเดินทาง พกพาไปไหนสะดวกนะคะ สามารถถ่ายได้ทั้งแบบแนวตั้ง แนวนอนได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น my favorites ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอนี้ได้ให้ประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจะอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย